หลวงพ่อพัฒน์หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน สืบทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล ซึ่งถือว่าเป็นเหลนแท้ๆผ่านหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาคร หลวงพ่อหมึกวัดสะทะเล และหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือหลวงพ่อพัฒน์นั้นแต่เดิมมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะอุทิศตนให้แก่ทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังวัยเยาว์แต่คุณพ่อคุณแม่ของหลวงพ่อพัฒน์ก็ยังไม่อนุญาต จนเวลาผ่านล่วงเลยไปนะคะ จนท่านอายุได้ 25 ปี ก็ได้ตัดสินใจทำการอุปสมบท ได้ฉายาว่าปุญญกาโม ระหว่างนั้นท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมนะคะ เรียนพุทธาคมไปด้วย และได้พบเจอกับหลวงพ่อเดิมที่วัดอินทราราม หลวงพ่อท่านก็ได้เริ่มถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆทั้งกรรมฐานและพุทธาคม ลาผ่านล่วงเลยไปท่านได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ แต่ปี 2513 มาจนถึงปัจจุบัน ท่านนั้นได้ถูกแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูนิวิตปุญญากร หรือเจ้าคุณพัฒน์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีของหลวงพ่อพัฒน์มีการได้เลื่อนพัดยศนะคะ จึงถูกจัดสร้างเหรียญทองคำชิ้นนี้ขึ้นมา ซึ่งเหรียญชิ้นนี้หรือว่ารุ่นนี้จะถูกจัดสร้างเพียงแค่ 101 องค์เท่านั้นค่ะให้อิสระในการออกแบบกับซ้อเลยเนื่องจากเป็นเหรียญอันทรงคุณค่าคอนเซปต์ของกรอบชิ้นนี้นะคะซ้ออยากให้เป็นสไตล์จิวเวลรี่ที่เหมาะกับ character ของลูกค้า และอยากทำขึ้นมาเป็นในสไตล์แบบ2กษัตริย์ เพื่อให้ตัดกับเนื้อทองคำเบาๆห่วงและหูในสไตล์แบบจิวเวลรี่ถูกประดับด้วยการฝังเพชรเล่น layer เซาะล่องแบบลายเส้นตับด้วยการฝังเพชรเดินเกลียวด้านในด้วยทองคำขาวซ้อนด้วยเกลียวเล็กๆสีทอง และทำการประดับด้วยการฝังเพชรและเสริมด้วยเกลียวข้างหน้าค่ะ ชิ้นนี้เป็นกรอบในสไตล์แบบตลับซึ่งถูกใช้ด้วยทองคำ 90% เต็มในการขึ้นตัวเรือนโดยใช้น้ำหนักทองไปร่วมกว่าเกือบ2 บาทเลยทีเดียวค่ะ โดยการแกะลายนั้นจะทำการแกะลายให้สอดคล้องกับใบพัดยศที่เป็นเหรียญเนื้อทองคำของลูกค้าค่ะ กรอบชิ้นนี้จึงออกแบบมาเพื่อลูกค้าของเราโดยเฉพาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบงานสไตล์แบบตลับอย่างนี้นะคะ สามารถให้ทางร้านของเราออกแบบให้ได้คือ 1 งานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์ทองสูงจริงกับห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ